สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการ Marven Hockey วันนี้มาจะพาไปลุยอยากตามมา
นี่ใช่ไหมครับที่เขาเรียกว่าจับปูใส่กระด้ง ห้องนี้เขาไว้ไว้ทำอะไรฮะ ออฟไอซ์คืออะไร
Warming up your body.
อันนี้เป็นการ warm ก่อน match day เหรอครับโค้ช
ครับผม
อ๋อ
ให้เด็กให้กล้ามเนื้อได้ขยับ warm นิดหน่อยครับเพราะเดี๋ยวเวลาลงไปถ้าไม่ warm กล้ามเนื้อไม่ไม่พร้อมก็จะบาดเจ็บได้ครับ
มาเว่นครับ เพื่อนชื่ออะไรบ้างเนี่ย
This is Donald. This is Cooper. This is Purple.
เดี๋ยวมาเว่นมาเว่น ไปไปแล้ว มาเว่นมานี่ก่อน
And this is Aisha. And this is Donald. And this is Marvin.
เราต้องเริ่มจากการแต่งอะไรก่อน
ชุดใหม่
เสื้อตัวนี้มันช่วยอะไรครับมาเว่น ไม่ใส่ได้ปะ ได้เหรอ อันนี้คืออะไรครับ
กระจับ
อ๋อ มันคือกระจับ <laughs> หอมเลย อันนี้คืออะไรครับ มันช่วยอะไรอะฮะมาเวท
กัน
อ๋อ กันโดนอันนี้เหรอ พระเอกของเราแต่งตัวเหลือแทบจะพร้อมแล้ว ชุดก่อนนี้ดูเท่มากเลยอะมาเว่นไหนแปลงร่างให้ลุงดูหน่อยดิ ไอ้ มาเว่นทำไมรองเท้าต้องใช้เชือกสองสีอะ อยากเท่ว่างั้น อันนี้เรา มารอ standby เตรียมลงใช่ไหม นอกจากลูกมีเสื้อทีมแล้ว พ่อแม่ก็มีเสื้อทีมด้วยเนี่ยเพิ่งสังเกตเห็นนะเนี่ย <laughs>
No, I came in and sit first. No, you have to come in first. No, I sit sat first.
สรุปผลวันนี้เป็นไงบ้างมาเว่นแพ้หรือชนะลูกวันนี้
ไม่รู้
อ้าว ชนะ
เสมอ
เสมอ ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงหมดแรงยัง ยังไม่หมดเหรอ เล่นเสร็จแล้วอะอยากทานอะไรต้องทานอะไรเล่นเสร็จยังไงต้องทานอะไร
พาสต้า
กินเลย กินแล้วมีพลังเหรอ ไหนแต่กินพาสต้าปุ๊บพลังออกมาเป็นยังไง <laughs> สภาพเป็นอย่างนี้ยังไงดีนะ
วันนี้มาหมดแรงแล้วเจอกันครั้งหน้านะคะบ๊ายบาย
เออ เออ